อิชิอิ เผยเหตุที่บุกไปแพ้เติร์กเมนิสถานเพราะอะไรมาดู ทัพช้างศึกบุกไปพ่ายเติร์กเมนิสถาน 3 ประตูต่อ 1 ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก อิชิอิ กุนซือทัพช้างศึกกล่าวว่า เราเสียประตูแรกเร็วก็จริง แต่ครึ่งแรกเราเล่นในเกมของเราได้ดีแล้ว เราต้องยอมรับว่าเกมรับของเติร์กนั้นแข็งแกร่งมากทำให้เราไม่สามารถเจาะประตูได้ แต่เรื่องแท็กติกวิธีการเล่นของเราก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการเสียประตูแรกเร็วแน่นอนทำไมเบนจามินเดวิดเป็นแค่ตัวสำรองงั้นเหรอ ผมทราบดีว่าเบนจามินเดวิดเป็นนักเตะที่มีความสามารถและมีความมุ่งมั่นและความพยายามสูง แต่ในการยืนตำแหน่งของเรามองว่ามีคนอื่นที่ทำได้ดีกว่าเขา เลยไม่ได้ส่งเบนจามินเป็นตัวจริงในเกมนี้ เทียบระหว่างเติร์กเมนิสถานและศรีลังกาคงเปรียบเทียบได้ยากเพราะทั้งสองทีมมีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกัน และในการแข่งขันในสนามหญ้าเทียมมีผลทำให้ศักยภาพของนักกีฬาของเราลดลงไปด้วย จุดนี้เราคาดหวังว่าเราน่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่านี้ สรุปเป็นเพราะสนามหญ้าเทียมงั้นหรอครับ จึงทำให้นักเตะของเราเล่นได้ไม่ดี อันนี้ผมแค่สงสัยเฉยๆนะ แต่ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับอิชิอิ ที่คิดว่าแพ้เพราะสนามหญ้าเทียมไม่ใช่หญ้าจริงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ